ด่วนด่วนครับผมด่วนครับลับอิสราเอล เออ มาแล้วคนเดิม อ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องลับอิสราเอล สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะมาด่วนๆครับผมเนาะสำหรับลับอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้ออ่าเซียนขุนไก่ครับผมงวดที่ผ่านมา หนึ่งสี่หกครับ เนาะเกือบแตกบนล่าง อ่ะบนสองสี่ล่างสองหกพี่น้อง เนาะก็ถือว่า ใกล้เคียงได้พี่น้องเด้อเอามีเขามีหลุดที่กัน งวดนี้ ปล่อยด่วนมาแล้วเฉพาะสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะงวดนี้ แก้มือเพิ่นว่าปล่อยสุดสามตัวมาให้ เด้อพี่น้องเด้อติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน ด่วนด่วนครับผมด่วนครับ ลับอิสราเอล เออ มาแล้วคนเดิม อ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องลับอิสราเอล เนาะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ หายใจบ่ทั่วท้องเลยพี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำเพิ่นหลาย
ก็บ่ไปเลย
อ่าเพิ่นว่า
ก็บ่ยังเด้
อ่า ตัวเก่าว่ายัง อ่ามัน ว่ายังอีหลีอ่ะ เนาะหนึ่งสี่หกพี่น้องโอ้ยกันมันได้สอง
เอาสองปีกันเด้
อ่าได้สองสี่หกนี่ได้ทั้งบนทั้งล่าง ลับอิสราเอลพี่น้องอ่างวดนี้เพิ่นว่าได้มาแล้วเสียเอาบ่เอาว่าสั่นพี่น้อง
ตามใจดิ
อ่าเสียเอาไม่เอาเพราะว่าทางช่องก็ลงให้ทุกงวดนั่นแหละอ่าแต่ว่าก็มีเขามีหลุดเนาะอย่าว่ากันเอาใครที่รอรับอิสราเอลครับผม เอาสวัสดี เอฟ ซี อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีเซียนขุนไก่พร้อมพี่น้อง อ่าโอ้ ไปละเมื่อยน้ำพี่น้อง เพิ่นว่า เอาท่านกับท่านเด้อว่าท่านเด้อสามตัวคุยกันมองเว้นนั่นไม่ใช่น้อง อ่า คุยกันอยู่เนาะ
อืม
โอ้ คุยกันนะวังเที่ยงล่ะพี่น้องเพิ่นว่าแล้วตามให้ด่วนเลย อ่า เป็นย่ำมือเช้าของเพิ่นบ่
บ่ครับแล้วก็อะไร
อ่า อิสราเอล โทรหาตอนเที่ยงเข้าเจ้ากำลังตื่น
ตีสี่มันเนาะโตไป
ตีสี่
บ้านเขา
โอ้บ้านเข้าเจ้าตีสี่
ในห้องสามโมง
โอ้บ้านเฮาสามโมงโอ้ เป็นไรเสียดายคักบ่เพิ่นว่าจังไดงวดว่าหันเนาะ หนึ่งสี่หก
อยู่แล้วมันตะกล้องเรียนกล้องกันเลยนะตะกล้องมันจะได้แล้วมันออกจากมันนั่นเนาะ
เออมันอ่อนจังซั่นก็จักสิว่าไหนเนาะ ก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องเด้อใครตามก็ตามเนาะสำหรับทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ รับอิสราเอลงวดอ่า นั่นเพิ่นก็ให้สี่หกตรงๆเลย ก่อนหน้านั้นก็ให้ห้าสองตรงๆเนาะ อ่า มีเข้ามีหลุดที่กันพี่น้องอ่ามีเข้ามีหลุดเนาะ เอาคุยกับเพิ่นว่าจังไดเนี่ย ว่าได้เศร้าเมื่อยอยู่ดิอยู่พี่น้องเพิ่นกับว่าได้เศร้าเมื่อยอยู่
อืม
อ่า อ่ามาด่วนๆข่อยกับด่วนคือกัน อ่า
อ๋อ
หือ
ถ้า
โอ้
แปดตัวเดียวเนี่ย
หือแปด
อืม
เอาแปดมา
อืมเอาคอนซีมาเนี่ยมาแปดมาแบบ
เอองวดงวดที่ผ่านมาอันเน้นซี
วิ่งซี่วิ่งซี่
โอ้ถ้าถ้าวิ่งซี่กับเขาดีเนาะ
เขาเรียกวิ่งซี่เนาะ
อ่าเพิ่นให้วิ่งซี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง อ่า เพิ่นก็เลยให้สี่หกสี่เก้าเนาะเน้นเนาะแม่นบ่อ่ามีอ่าสี่เก้า
แปดแม่เก้าสี่แปด
อ่าเก้าสี่แปดแล้วก็
สี่หก
สี่หกเห็นไหมเห็นบ่เน้นสี่เข่าโตวิ่งพี่น้อง เอาวันนี้ เน้นแปด
แปด
ขั้น มักวิ่งมัก แลนเนี่ยคือแปดเลยแม่นบ่
แปดเนี่ย
ติดแปดได้พี่น้องเด้อสำหรับลับอิสราเอล อืม อ่า ชุดเดียวบ่
สอง
อืมโอ้ให้มาสองชุดคือกัน อืมเอาสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพิ่นเน้นสามตัว เพิ่นว่าปล่อยก่อนเลยให้ เอฟ ซี ผู้ใดติดตาม ให้ไปหาไว้ อ่าเดี๋ยวจะบ่มาเคยสามตัวแตกแม่นบ่ เคยคือห้าฟ้าเปลี่ยนมาแล้ว อืม แต่ที่แน่ๆกะ อ่าสองตัว อ่าเข้ามาแล้ว เอาพี่น้องเข้ามาครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นแนวทางครับผมเนาะสำหรับอ่าลับอิสราเอล อ่า เพิ่นเอิ่นมาด่วนเลยสามตัว สามตัว สองชุดครับผม เนาะสามตัวสองชุด คุยกับเพิ่นว่าจังไดเนี่ยเนี่ยว่าไอ้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเนี่ยไปยังคุยกันเพิ่นว่าจังได
ว่าเอาไอ้สีมาให้แน่นะผมบอกเขาว่า
อ่า
เนี่ยส่งมาให้
โอ้ส่งมาให้เนี่ยติ
อืม
อิสราเอลไปได้ไหนติอยู่นี่ติ
ที่เขากันก็เขากันเนี่ย
อ่าจะเข้าไม่เข้าจะตรงไม่ตรงไม่รู้ แต่ว่า อ่าเซียนขุนไก่เพิ่นได้มาจังสี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าได้มาจังสี่ก็ให้จังสี่
มาขังวันนะ
อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เนาะทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางคือกัน เด้อพี่น้อง อืม
เอาให้มาใส่เอาทันตัวเนาะ
เอาก็ก็ต้องอย่างนั้นแหละเนาะให้มาตัวไหนเราก็ต้องลงให้ตัวนั้น อ่าสิไปเปลี่ยนเลขเพิ่นกับบ่ได้พี่น้องว่าเพิ่นเบิ่งคือกัน แต่สิบ่นอนเบิ่งเจ้าคือกันบ่
เบิ้งบ่ถึงวันละ
อ่าเบิ่งทุกวันแล้วติ
อืม
เออ อืม โอ้คือติดแปดวิ่งแปดมันบ่งวดนี่
อืมแปดมาแทนที่น่ะที่
แปดมาแทนสี่ งวดที่ผ่านมาฟันสี่พี่น้องวิ่งตัววิ่งเข้า เออ อ่า เอาพี่น้องเด้อ อ่าเตรียมสมุดปากกาเพิ่นว่า เนาะเตรียมสมุดปากกา เอา พี่น้อง เห็นกันไหม มาแล้ว อ่า
แต่หลอกบนต้องบนข้างล่างบ่ ทักว่ายังบ่
เฮ้
ว่าทั้งบนข้างล่างบ่ทักว่ายังบ่
โอ้ดังเลยแล้วล่ะ อ่าเอาพี่น้องเนาะชุดสามตัวปล่อยมาแล้วลับอิสราเอลครับผม อ่า เซียนขุนไก่นำมาฝากแล้วพี่น้อง อ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ อ่า ชุดสามตัว เพิ่นให้มาสองชุดได้พี่น้องเด้อ อ่าติดแปดครับผมเพิ่นว่า ติดแปดไว้ อืม อ่า เป็นได้แค่ ศูนย์เก้าแปด แล้วก็หนึ่งห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เนาะสามตัว โคโลครับ
ไม่เสียใจดอก
อ่า ถ้าวิ่งวิ่งแปดพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งสี่ เนาะก็เข้าของเพิ่นอยู่แต่ว่าจับคู่ให้ อ่าเกือบสองเกือบแตกบนแตกล่างแล้วไป อันนี้ก็ติดแปดเก้าแปดห้าแปดมีแตะเลขเป็นตัดหาบ่ได้แท้เนาะบานนี่ อ่า
บ่ได้ไปคือกับแปดแล้วมันอ่านทางเขาคลายเครื่องค่า
อ่า โอ้ก็คิดว่าหาบ่ได้แท้
เครื่องค่าครับเขาแปด
เต้
เวลาไม่ทัน
เอาศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่าเอา แคปหน้าจอครับผม อ่า อิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อของเซียนขุนไกรเพิ่น นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เนาะทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทาง อ่า เนาะ อืม อ่าเฮงเฮงปังปัง ทุกท่าน อ่าทุกท่านทุกคนได้พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอกันไปเห็นกันหรือยังเห็นแล้วก็ อ่าเฝ้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หรือว่าสร้างไว้พี่น้อง สำหรับสองตัวล่างรอแม่นบ่ กดรอไว้เนาะ เอากดรอไว้สองตัวล่างยังไม่ได้มาได้พี่น้องเด้อเพิ่นยังบ่ทันให้มา เอาสามตัวบนไปเลย มันตั้งเรื่อยๆเร็วเพิ่นว่า อ่า อ่าแคปหน้าจอ เนาะย้ำอีกทีครับผมวิ่งแปดได้เพียงเด้อ สามตัวศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าแปดครับ อ่า อ่าเฮงเฮงปังปังทุกท่าน เนาะ ใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะกดติดตามครับเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ เนาะโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ